สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม พบกับครูน้ำในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือนะคะ หน้าที่ สองร้อยสิบหก นะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ นักเรียน เตรียมหนังสือและอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบ นะคะ เรื่องปริมาตรและความจุนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูมีอันนี้มาให้ดูนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นแล้วนักเรียนคิดว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมอะไรคะ มีด้านทุกด้านเท่ากันหมดเลย ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเก่งมากค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าลูกบาศก์นะคะ นี่แบบนี้กล่องหนึ่งกล่องเรียกว่าปริมาตรเท่ากับ หนึ่ง ลูกบาศก์นะคะ แล้วแต่ว่าจะเป็นหน่วยเซนติเมตร หรือว่าหน่วยเมตร หรือว่าเป็นหน่วยอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการหาปริมาตรลูกบาศก์หน่วยกันนะคะนักเรียน ครูมีลูกบาศก์มาให้หนึ่งลูกนะคะ มีความกว้างหนึ่งหน่วย มีความยาวหนึ่งหน่วย และมีความสูงหนึ่งหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกบาศก์ลูกนี้เนี่ยนะคะ มีปริมาตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์หน่วยนะคะนักเรียน แต่ถ้าครูมีสองลูกนะคะ ความกว้างความยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็มีลูกบาศก์มาอยู่ข้างๆกันสองลูกแบบนี้นะคะ เราก็จะอ่านปริมาตรได้ว่าเท่ากับสองลูกบาศก์หน่วยนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือหน้าที่ สองร้อยสิบเจ็ด นะคะ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องลูกบาศก์หน่วยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยนะคะ นักเรียนดูในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะ ใน ในหนึ่งหน่วยนี้นะคะ ในหนึ่งหน่วยนี้เขาจะกำหนดมาให้นะคะ ทั้งด้าน ด้านกว้าง ด้านยาว แล้วก็ความสูงเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะอ่านปริมาตรนะคะ เราก็ต้องอ่านว่าเท่าปริมาตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองด้านข้างตรงนี้นะคะ อ่าเขากำหนดมาให้เป็นให้อ่านเป็นลูกบาศก์เมตรใช่ไหมคะ แสดงว่าด้านทุกด้านนะคะ ทั้งด้านกว้าง ความยาวความสูงนะคะ กำหนดมาเท่ากับหนึ่งเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านปริมาตรก็จะเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะคะ อ่ามันจะมีหน่วยที่อ่านเป็นหน่วย หน่วยที่อ่านเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หน่วยที่อ่านเป็นลูกบาศก์เมตร แล้วแต่เขากำหนดมานะคะ นักเรียน ไม่ยากเลยนะคะ เรื่องนี้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนดูนะคะ อ่าลูกบาศก์คืออะไรนะคะ ลูกบาศก์ก็คือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีหน้าทุกหน้านะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียกว่าลูกบาศก์นะคะ นักเรียนดังรูปเลยนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ที่มีหน้าทุกหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียกว่าลูกบาศก์นะคะอ่าคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ในในคาบนี้นะคะ เราจะมีแบบฝึกหัดทั้งสามเรื่องนะคะ นักเรียนดูนะคะ แบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่ สองร้อยยี่สิบ นะคะ ให้นักเรียนทำสี่ข้อนะคะ มีอยู่ทั้งหมดแปดข้อ แต่ครูให้ทำสี่ข้อ นักเรียนดูคำสั่งเขาบอกว่าหาปริมาตรนะคะกำหนดให้ หนึ่งกล่องเนี้ยค่ะ มีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์หน่วย เพราะฉะนั้น ถ้าข้อที่หนึ่งมีอยู่สามกล่องนักเรียนก็ตอบว่าสามลูกบาศก์หน่วยใช่ไหมคะ ไม่ต้องวาดรูปนะคะนักเรียน อ่าอันนี้คือหน่วยที่เป็นลูกบาศก์หน่วยนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สองร้อยยี่สิบสอง นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าหาปริมาตร กำหนดให้ กล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งกล่อง มีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรกำหนดปริมาตรเป็นหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร แสดงว่านักเรียนต้องอ่านหน่วยเป็นลูกบาศก์อะไรคะลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะ อย่างเช่นในข้อที่สามมีห้ากล่องนะคะ เราก็อ่านว่าห้าลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะ นักเรียนคะในข้อที่สี่เนี่ยมันมีกล่องที่ซ้อนกันนะคะ นักเรียนดูดีๆนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ ก็อยู่ในหน้าที่สองร้อยยี่สิบสองด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าหาปริมาตร กำหนดให้หนึ่งกล่องมีปริมาตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตร อ่าเห็นไหมคะ จะมีหน่วยตั้งแต่หน่วยลูกบาศก์หน่วย หน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็หน่วยลูกบาศก์เมตรนะคะ เวลานักเรียนตอบเนี่ยนักเรียนก็ตอบให้ตรงกับคำสั่งนะคะอ่ะกล่องบางกล่องเนี่ยมันจะซ้อนกันอยู่นักเรียนคะ ดูดีๆนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ หากมีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจสามารถสอบถามครูน้ำเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ